ความลึกแค่นี้ตลอดทั้งเส้น
ที่ออกครับ เดี๋ยวผมจะให้ทางท่านผู้ช่วยสมภพเดี๋ยววันนี้มาฟังพี่หน่องบ้างนะครับที่เล่นชื่อพี่หน่องตั้งแต่ เดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับที่เรามีการทำสาย
เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 24 กุมภาพันธ์ นายพงศกร เหราบัตย์ รักษาการผู้จัดการฝ่ายขายและปฏิบัติการลูกค้าภาคตะวันออกตอนล่าง บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัด มหาชน พร้อมด้วยทีมงาน ได้นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่เมืองพัทยา ดูงานระบบสายสื่อสารลงใต้ดิน ชูศักยภาพความพร้อม เดินหน้าจัดระเบียบสายสื่อสารลงท่อร้อยสายใต้ดิน ทั่วประเทศ นายพงศกร เหราบัตย์ รักษาการผู้จัดการฝ่ายขายและปฏิบัติการลูกค้าภาคตะวันออกตอนล่าง บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัด มหาชน กล่าวว่า การลงพื้นที่ในครั้งนี้ เพื่อชูศักยภาพความพร้อมของ NT ในการดำเนินการท่อร้อยสายใต้ดิน ครอบคลุมทั่วประเทศ ระยะทางรวม 4,450 กิโลเมตร พร้อมให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการนำสายสื่อสารลงใต้ดิน เดินหน้าโครงการจัดระเบียบสายสื่อสาร แบบใช้โครงข่ายปลายทางร่วมกัน ลดจำนวนการพาดสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้า ลดการลงทุนซ้ำซ้อน อวดโฉมถนนไร้สาย พัทยาเหนือ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ปรับภูมิทัศน์เมืองให้สวยงาม เพิ่มศักยภาพและความปลอดภัยของโครงข่ายสื่อสาร สำหรับพื้นที่เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เป็นหนึ่งในพื้นที่ของโครงการ ที่ได้นำสายไฟฟ้าและสายสื่อสารลงใต้ดิน ซึ่งได้ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน 7 เส้นทาง รวมระยะทาง 16.3 กิโลเมตร ได้แก่ 1. ถนนพัทยาเหนือ ระยะทาง 2 กิโลเมตร 2. ถนนสุขุมวิท ระยะทาง 1.80 กิโลเมตร 3. ถนนพัทยากลาง ระยะทาง 2.20 กิโลเมตร 4. ถนนพัทยาสาย 1 ระยะทาง 1.80 กิโลเมตร 5. ถนนพัทยาสาย 2 ระยะทาง 1.70 กิโลเมตร 6. ถนนพัทยาสาย 3 ระยะทาง 4.10 กิโลเมตร และ 7 ถนนพัทยาใต้ ระยะทาง 2.70 กิโลเมตร และยังมีเส้นทางเพิ่มเติมของกฟผ.เส้นทางพัทยาสาย 3 เส้นทางพัทยาเหนือถึงพัทยากลาง ระยะทาง 3.31 กิโลเมตร ที่อยู่ระหว่างลงนามในสัญญา คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในปี 2566 นอกจากนี้ NT โทรคมนาคมแห่งชาติ ยังพาทีมสื่อมวลชนลงพื้นที่ชมเมืองพัทยา ในส่วนที่ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว เพื่อดูความแตกต่างถนนพัทยาใต้ ในส่วนที่ดำเนินการแล้ว และที่ยังไม่ได้ดำเนินการ และถนนคนเดิน Walking Street พัทยาใต้ ที่กำลังดำเนินโครงการอยู่ โดยใกล้จะแล้วเสร็จในช่วงกลางปี 2566 นี้ เพื่อนำสายสื่อสารลงใต้ดินทั้งหมด ซึ่งตอนนี้ได้มีการนำสายสื่อสารลงใต้ดินแล้วทั้งหมดกว่า 90% ส่วนอีกหนึ่งจุดเป็นถนนพัทยาเหนือ เป็นการนำสายสื่อสารลงใต้ดินแล้วทั้งหมด ระยะทางกว่า 2 กิโลเมตร พร้อมทั้งยังแนะนำระบบดูแล การติดตั้งสายสื่อสาร รวมไปถึงความปลอดภัย การระบายน้ำในช่วงฝนตกน้ำท่วม และยังให้ชมถนนเส้นพัทยาเหนือทั้งเส้น ที่มีแต่เสาไฟฟ้าส่องสว่าง มีสัญลักษณ์โลมาอีกด้วย ทำให้ถนนพัทยาเหนือดูเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามมากยิ่งขึ้น
ของพัทยาเดิมเนี่ยตอนแรกท่านนายกปรเมศแกกำหนดไว้
เชิญเลยครับมาที่บ่อพักนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเราจะได้การนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทางท่านผู้ช่วยสมภพเดี๋ยววันนี้มาฟังพี่หน่องบ้างนะครับที่เล่นชื่อพี่หน่องตั้งแต่ เดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับ ที่เรามีการนำสายลงดินนะครับ เป็นเส้นทางแรก อธิบายให้พวกเราได้รับทราบครับเชิญเลยครับ
หมายความว่าเขาสามารถร้อยสายเนี่ยออกพัทยาใต้เนี่ยก็คือเป็นการเข้าคออย่างเดียว ว่าพัทยาใต้เนี่ยไม่มี
เราได้รับตอนที่เราเป็น
ใช่ครับ
แพ็คก็คือระดับ
4-5 จุด
ระดับ5จุดแต่ว่าลักษณะของการใช้งานของแต่ละ แพ็คจากเรือนจะแตกต่างกัน
ใช่ที่ค่าเพราะฉะนั้นเวลาโอเปอเรเตอร์มาเช่าเนี่ยเขาก็จะคำนวณจากท่อ
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090-229-3684 สนับสนุนโดยล้อปิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่โทร 083-879-0411
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy